สำหรับข้อดีนะคะของตัวโปรแกรม HIP Premium Time เวอร์ชันใหม่นะคะ ซึ่งเป็นเวอร์ชัน2.0.1 นะคะ ก็จะมีหัวข้อดังนี้นะคะ ก็คือ1นะคะ สามารถรองรับการตั้งกะการทำงานได้สูงสุดก็คือ4กะนะคะ หากเป็นเวอร์ชันเดิมเนี่ยจะรองรับอยู่แค่ 2 กะการทำงานเท่านั้นนะคะ2นะคะ สามารถคำนวณ OT ข้ามวันได้นะคะ3 สามารถคำนวณ OT วันหยุดได้นะคะ4นะคะ สามารถตั้งเวลากระดิ่งจากตัวโปรแกรมนะคะ แต่ว่าจะต้องเป็นรุ่นที่รองรับในส่วนของการจัดการกระดิ่งนะคะ5นะคะ สามารถควบคุมระบบเปิดปิดประตูได้นะคะ ก็คือจัดการประตูได้นะคะ โดยผ่านทางตัวโปรแกรมนะคะ6นะคะ สามารถส่งออกไฟล์ข้อมูล ซึ่งเป็นไฟล์ PDF ในหน้าคำนวณเวลาทำงานได้นะคะ
มันมี
7 สามารถดาวน์โหลดอัตโนมัติได้นะคะ โดยเราจะมีการตั้งในส่วนของการดาวน์โหลดอัตโนมัติได้ แต่มีเงื่อนไขว่าลูกค้าจะต้องมีการเชื่อมต่ออุปกรณ์เครื่องบันทึกเวลากับตัวโปรแกรมนะคะ ถึงจะสามารถใช้ฟังก์ชันเมนูนี้ได้นะคะ8นะคะ สามารถเปลี่ยนรูปแบบพศได้ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยในส่วนของการใช้งานเนี่ยจะไม่มีในส่วนของการเปลี่ยนรูปแบบเป็นพุทธศักราชนะคะ ก็คือจะมีแต่คริสตศักราชเท่านั้น แต่ตอนนี้ก็คือเราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นคริสตศักราชหรือพุทธศักราชนะคะ แล้วก็9นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นดีสำหรับลูกค้าที่ใช้ในส่วนของพวก ร่วมกับตัวโปรแกรมคำนวณเงินเดือนหรือว่า Payroll นะคะ ก็คือจะสามารถ เว้นในส่วนของวรรคหรือว่าช่องไฟนะคะ ในส่วนของการเคาะเว้นเคาะให้ตรงกับตัวโปรแกรมคำนวณเงินเดือนหรือว่าโปรแกรม Payroll นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือสามารถดำเนินการ เว้นวรรคได้แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็น ฟังก์ชันพิเศษที่เพิ่มเติมจากตัวโปรแกรมเวอร์ชันเดิมนะคะ ก็คือเวอร์ชัน 1.3.6 สำหรับตัว U Series นะคะ